มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปราจีนยอดโควิด ไฮนิว สามร้อยเก้าสิบห้า พบคลัสเตอร์ผู้ป่วยจากย่านนิคมอุตสาหกรรม โรงงาน เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ปราจีนบุรี รายงานว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี แจ้งสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระลอกของเดือนมกราคม หกห้า จังหวัดปราจีนบุรี ณ วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบผู้ติดเชื้อระลอกมกราคม เพิ่มขึ้น สามร้อยเก้าสิบห้า ราย สะสมนะคะ รวม หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ราย ผู้ป่วยเสียชีวิตบวก หนึ่ง ราย สะสมระลอกมกราคม หกห้า สามสิบสี่ ราย จำแนกตามผู้ติดเชื้อเพิ่ม วันนี้จำนวน สามร้อยเก้าสิบห้า รายนะคะ เป็นผู้ป่วยยืนยันรายที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหนึ่ง ราย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ราย เชื่อมโยงคลัสเตอร์บริษัท อาเซลิก ฮิตาชิโฮม แอพพลายแอนซ์ ประเทศไทย จำกัด จำนวน สอง ราย เชื่อมโยงคลัสเตอร์บริษัทสหเซเรนจำกัด ระลอกใหม่จำนวน สอง ราย เชื่อมโยงคลัสเตอร์บริษัท เวสเทิร์น ดิจิตอล ประเทศไทย จำกัด ระลอกที่ สาม จำนวน หนึ่ง ราย ผู้ที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยยืนยัน จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย บุคลากรทางการแพทย์จำนวน เจ็ด ราย ผู้ที่มีประวัติเดินทางไปกลับจากจังหวัดพื้นที่เสี่ยงจำนวน สอง ราย ผู้ป่วยนอกเขตที่เข้ามารับการตรวจและก็รักษาจำนวน สิบ ราย ผู้ป่วยมีอาการและอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคจำนวน สองร้อยสามสิบสอง ราย นายแพทย์สุรินทร์ สืบซึ้ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีกล่าวว่า ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดปราจีนบุรี ตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นต้นมาจนถึงวันนี้นะคะ มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่อนข้างพอสมควร สิ่งที่เป็นกังวลค่อนข้างมากคือผู้สูงอายุของจังหวัดปราจีนบุรีพบสถิติมีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า อยู่หลายท่าน ที่สำคัญคือในผู้สูงอายุเกือบครึ่งหนึ่งที่เสียชีวิตดังกล่าว ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยสักเข็มเดียว ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งฉีดแค่อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เข็มเท่านั้น ในช่วงก่อนที่จะถึงสงกรานต์ปีนี้เพื่อให้ลูกหลานที่ทำงานหรือจะมาเยี่ยมผู้สูงอายุได้สบายใจ และผู้สูงอายุสบายใจ อยากจะรณรงค์สงกรานต์ปลอดภัยชาวปราจีน ร่วมใจสร้างความปลอดภัยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้น ก่อนสงกรานต์ โดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มโรคผู้เสี่ยง ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับผู้สูงอายุทุกท่าน ท่านใดยังไม่ฉีด สามารถมาฉีดได้เข็มที่หนึ่งหรือว่าเข็มที่สองให้มากระตุ้นเข็มสามให้มากที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ